หลายคนถูกหวยบ่อยขึ้น การเงินคล่องตัวดีขึ้นมากๆ หลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ก็เลยมีคำถามมาถามพิน คุณพินจ๋ากระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยมีไหม เพราะบางครั้งก็จ่ายเป็นเงินสด บางครั้งก็สแกน แต่อยากจะให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ในเรื่องของการเงิน และโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภ พินก็เลยจัดทำรุ่นนี้ขึ้นมาค่ะ รุ่นนี้นะคะ นอกจากจะมีพุทธคุณเหมือนกับกระเป๋าสตางค์เพื่อผลลัพธ์ในเรื่องของความปังเหมือนเดิมแล้วนะคะ ยังใส่โทรศัพท์มือถือได้สองเครื่อง ใส่เงินได้เยอะมากๆ ใส่ได้เป็นร้อยใบเลยนะคะ ด้านในออกแบบให้มีช่องใส่เงินเหรียญเป็นรูปแบบซิป เพื่อความสะดวกในการใช้งาน มีช่องใช้งานอยู่ทั้งหมดสี่ช่องเลยค่ะ รุ่นนี้คุ้มค่า crossbody ได้คาดเอวได้นะคะ จะมีสาย crossbody ส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าโทรศัพท์ ซึ่งสาย crossbody นี้ถอดใส่ได้แบบง่ายๆ สบายๆ มีสายคาดเอวซ่อนอยู่ด้านหลังใช้งานได้อย่างคล่องตัว ประโยชน์ครบในใบเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้พินมีราคาส่วนลดให้ด้วยนะคะ